สวัสดีครับพี่น้องครับ มาเจอกันอีกแล้วเนาะ โอ้หนาคือมืดกันเนาะมื้อนี้เนาะ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับช่องเกษตรคนบันเทิงนะครับ โดยใหญ่รัฐนะครับ มื้อนี้เดินทางมาทาง บ้านหนองครึมตำบลหนองพวงอำเภอประทายจังหวัดนครราชสีมานะครับ มาติดตามสวนแคนตาลูป ซึ่งงวดก่อนนี่ ตอนนั้นใหญ่รัฐมากกันรู้สึกว่า มันยังหน่อยๆอยู่เนาะพี่น้อง ตอนนี้ใหญ่แล้วพี่น้อง งามคัก อู้นอยู่ข้างหลังพุ่นละ เดี๋ยวจะไปตาม เจ้าของสวนเพิ่นนะครับ เป็นสวนของคุณพี่วิชิตยอดสง่า แล้วก็คุณจันเพ็ญยอดสง่านะครับ โอ้เพิ่นเฮ็ดหลายพี่น้อง หลายคักแคนตาลูปอยู่หม่องนี้หลายคัก เดี๋ยวสิพาไปสอบถามกับเพิ่นว่าตอนนี้มันได้กี่เดือนกี่มื้อแล้ว ใกล้จะได้เก็บผลผลิตไปนะครับ เป็นแคนตาลูปเงินแสนเงินล้านเพิ่นเนาะ โอ้ได้เงินหลายอีหลีเลยพี่น้อง ตอนนี้ยังงามเลย อ่ะไปติดตามรับชมกันเลยพี่น้อง มาแล้วครับเจ้าของสวนตัวจริงเสียงจริง คุณพี่วิชิตกำลังเดินทางมา สวัสดีครับ โอ้ยมาเยี่ยมมายาม
ผ่านมามื้อนี้เนาะ
มาตัวมาติดตาม ผลงานเบิ่งตัว หาเบิ่งยากแท้ๆเด้
อันนี้สิรู้สึกว่าสิดีก็ป้านั่น
โอ้
เพราะว่ามันอากาศมันเริ่มร้อนแล้ว
ตรงนี้
กำลัง หน่วยกำลังจอหน่วยนะมันนี่สิเด็ดยอดเอาไป สองสามหน่วยบัดที่นี่ก็สิ ขัดไว้หน่วยเดียว
ตอนนี้จอหน่วยเยอะตอนนี้
ครับครับนี่
เอายางเข้าไปเลาะเบิ่งจักหน่อย
คือนี่หน่วยมัน เอานับเลข7ใบ8ใบ1 2 3 4 5 6 7 8ที่นี่เขาจะเอาไว้หมู่ที่
โอ้สูงขึ้นมา
ครับอันต่ำๆ
ประมาณ8 ใบ
ครับอันต่ำๆนี่เขาสิบ่ไว้
โอ้อันตามเอา
แต่ว่า จักใบละ1 2 3 4 5อันนี้เขาจะเด็ดจริงนี่เด้อ
โอ้
อันนี้เขาจะเด็ดดอก
อันนี้เด็ดติดแบบบ่ต้องเสียดายเลย
ครับเด็ดจังซี่เลยเด็ด แล้วที่นี่ถ้าผู้เขา พาเฮ็ด อันไหนมันบ่นั่นเขาก็สิดึงออก ต่อไปก็สิลิ ยอด
วิธีเกี่ยวเขาเกี่ยวจังไหนบ่ได้มัดเลยดิ
บ่
ให้เกี่ยวอ้อมไปซื่อนะ
เกี่ยวไปแล้วมันนี่มือมันก็สิจับ นี่แหละ มือมันก็สิเกาะ
โอ้ เฮาเกี่ยวไปแล้วมื้อที่จับ
ครับมันนี่ฮอดพี่แล้วบัดนี้เฮาก็ให้มันไปตามเสียก
โอ้ปล่อยมันไปน้ำเสียกไปเลยบัด
ตามเสียกไปเลยมันไป
เอ๊ะ ว่ารอบนี้มันงามคักงามเนี่ยเด้
อันป้านี่ก็รู้สึกว่าจะเข้าทาย มันอากาศมัน ร้อนขึ้นนะ ว่าหันอากาศหนาวโอ้เสียหลาย
มันบ่มักอากาศหนาวแม่งแนวนี้บ่ติ
แตงกวาเขาก็ เชิงบนนี่อัน
แม่นบ่
ครับ แตงกวาเขาปลูกแตงกวาในบ้านมัน อันนี้ไปถึงยอดมันหักอยู่เลยไม่ได้เจตนาหัก มันกรอบ
โอ้ยงามคักงามคัก หลายคักเลยแปลงนี่
แปลงนี้มันหน่อย
ไปเบิ่งทางที่มัน ทางใดอีกก็บัดนี้
ที่ไทย วันนั้นน่ะสิ
ไปเบิ่งผลงานที่เฮาถ่ายมื้อ
นี่ได้ยางมันนี่ย้ายนั่นแล้วอยู่นี่
โอ้ครับ
มาผู้เดียวเลย
มาผู้เดียว สิรีบ
หน่วยมันก็เริ่มสิ เขาก็คัดหน่วยได้มือวันที่31ก็เลือกตั้งมือหนึ่ง
โอ้ คุณตัวทางคุณก็อากลากอยู่คุณตัวน้อยใหญ่ตัวนั้น
31 1 2 3 4 5คัดหน่วยได้5มือนี่แหละ
คัดหน่วย
คือให้เหลือหน่วยเดียว
มีคนงานมาสอยบ่ถึงสองเท่านี่แหละ
ว่าตอนคัดหน่วยนี่
ต้องมีแต่
ใส่คนแบบมือละ9คนไปแล้ว9คนอยู่2มือ
โอ้ เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ ป๊าด
ยาย
โอ้ หากันบ่พอดอกสวนใหญ่โพด
ต้องเบิ่งน้ำร่อง
เอ๊ะเบิ่งพี่น้องเบิ่งเปิด ตอนนี้
นี่หน่วยมันสิบ่ใหญ่เด้นี่
อันนี้คัดหน่วยไปครับเนี่ย
ฮะ
อันนี้ได้คัดไป
คัดแล้วคัดแล้วถ้ามันบ่ได้อันที่เฮาคัดก็คือทิ้งเลย
ตอนนี้คัดแล้วให้เหลือ
คัดแล้วเหลือตัวละหน่วย
ต้นละหน่วยเขี้ยละหน่วย
ครับ
เอ๊ะเบิ่งพี่น้องเบิ่ง
ได้หามือเนี่ยคัดได้หามือห้างแต่ตอนคัดนี่ซ้ำโปรตีนโปรมือนี่แหละ
สะอ่อน แต่ นึกว่ามันใหญ่แล้วค่อยคัดออก
เอานี่แหละมูเอาถิ่มไปน้ำร่องมูนั่นแหละ หน่วยมัน
โอ้งามพี่น้องงามงามคัก ไอ้แปลงนี่ก็แปลงที่มาเบิ่งรอบก่อนน่ะมัน อายุรุ่นเล่าเข้าเดียวกันบ่อ๋อรุ่นเดียวกัน
รุ่นเดียวกัน ครับรุ่นเดียวกัน มันกะ ยังไงล่ะ เจ้าหน้าที่บ้านเมืองเพิ่นมาถ่ายรูป
ว้ายปัลลี่คักเถอะเนาะ เพิ่นเด้อบักขามแปรอยู่ในรถผุนเขาฝากมา
เนี่ยมันนี้ก็สิลูบก้นมันเลยบัด
รูปก้นแบบใด
ลูบดอกมันออก
อ๋อไอ้ที่ว่ามันติดหม่อง
ครับดอกข้างเทียมมันนอนมันจะไปเจาะน้ำ เขาก็เบิ่งก้นมันนำเด้ก้นมัน ขันง่ามมันสิบ่แตก
ขันงามมันสิบ่
จังซี่มันสิเป็นโรคนี่
ไปลักษณะแบบนี้
มันสิบ่ใหญ่ ปกติเขาถอนถิ่มแล้วเล่าเสียดาย
โอ้ งาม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 
นี่อีกจัก10 มื้อนี่ก็
ระยะที่มันเป็นหน่วยขนาดนี้นี่เราต้องเร่งปุ๋ยแนวใดบ่
ปุ๋ยตัวนี้ใส่13 13 21
13 13 21
ครับ แล้วก็ปุ๋ยแมกนีเซียมซัลเฟตอีก กับโพแทสเซียมไนเตรต
มื้อนี้นับจากมื้อนี้ไปนี่ประมาณจักมื้อฮอดมื้อเก็บ
ครึ่งเดือนอ่ะเนี่ยที่เขาคัดเอาหน่วยถิ่มประมาณส่ำนี้แหละ
โอ้ย
ที่เอาถิ่ม
มันผมก็สิเอาไปต้มกินเบิดแล้วนะ
<laughs> ห้วยพากันเก็บไปต้มอยู่เด้ เพราะว่าบ่ได้ฉีดยาเลยตอนนั้นบ่ได้คัดหน่วยเดี๋ยวป้านั่นสิเก็บไว้ท่า
เก็บไว้ทาเนี่ยเดี๋ยวไปต้มกินกับแจ่ว
ห้วยมื้อนั้น พวกคนงานมาก็ต้มสู่เขากิน
ไงแล้วพี่น้องนี่ไงแล้วนี่ใกล้ได้จำหน่ายแล้วใกล้เห็นเงินแล้ว โอ้
ฮะ
งัว เกิดเหตุการณ์บ่คาดฝันพี่น้อง นี่รัดเข้ามาเพิ่นลืมปิดประตูให้เพิ่นซะแล้วบัดทีนี้ งัวเพิ่นเข้าสวนทั้งพุ่นบัดนี้เจ้าของเพิ่นมาย่างเบิ่งทั้งพี่โอ้ย โอ้ยงามคักพี่น้องเอ้ยป่านี่ อีกจักหน่อยเพิ่นก็สิเอาใบออกบัดทีนี้เห็นแต่หน่วยสับลาบซะต่อ แปลงนี้พี่น้อง มาเบิ่งแปลงนี้โอ้ยแปลงที่ยายรัดมารอบก่อน
จากของเก่าพ่อพ้นดินนี่ดิ
เบี้ยพ่อตีปีนี่ตอนมาเบิ่ง ตอนนี้คักแล้วบัดนี้ ไปลงไปในแปลงมาเฮา โอ้แต่มันเจออากาศหนาวมันเลยชะงักไปหน่อยนึง
เนี่ยมันก็ประมาณเดียวกันแหละกับปลานี่หน่วยมัน เริ่มที่ใหญ่ละ
มันส้นหนาวแค่นี้มันมาห่อนอีกเนาะบัดนี้
นี่แหละหมู่คัดดอกอันนี้ละ
โอ้
หน่วยทำนี่แหละคัดดอก
ว้ายแต่มันแย่เราเอาไปกินเบิดเลย
กินแล้วเดี๋ยวป้านั่นสิเก็บไว้ให้ อันนี้เป็นโรค โรครากเน่า
โอ้
ต้องถอนทิ้ง
ลักษณะแบบนี้ต้องเอาออก
ครับ มันจะมีแน่ระดับอยู่
ธรรมดาแล้วมันก็ปนกันไปเนาะ โอ้ยจะเป็นสวรรค์ลายพี่น้องเลย
มันก็ แล้วก็สังเกตเบื้องแล้วก็สิประมาณไล่เลี่ยกันแหละล่ะ หมูใหญ่กับใหญ่หมูน้อยก็น้อยธรรมดา อยู่กับความสมบูรณ์ที่
ใส่ที่มาตรฐานนี่มันประมาณจักโลจักขีด
เขาปลูกหน้าแล้งฮ้อนนี่ ได้เกือบ2 โล
อ๋อโถ
2 โลก็มี
2 โลก็มี
แต่ว่าเกณฑ์เกรดเอเขาเดียวโลซี
โลซีคือเกรดเอ
ครับเกรดเอ
อันนั้นเกินไส้
ถ้าเกินไปหันเขาก็อะไรเป็นเกรดเอเพื่อน
ต่ำกว่านั้นก็ เป็น
นั่นเหี่ยว
สรุปว่าปลูกนานี่เฮ็ดยากก็ปลูกนานั่น
บ่ดีหน้านี่บ่ดี หน้าหนาวนี่ต้นใบมันก็บ่ใหญ่เด้เห็นบ่ใบมันน้อยๆถ้าหน้าร้อนนี่มันสิไปบ่ได้เลย ดอกมันนี่เขาก็ให้ออก มันไปหล่อแมลง นี่สี่ดอกมันสิออก
จำนี่เขาออก
มือ
ถ้าเขาคัดหน่วยไว้แล้วดอกนี่ต้องเอาออก
บ่ให้มันเกิดดอกเกิดหน่วย เนี่ยมันคันเผลอๆลืมนี่ใหญ่ไปเลย
<laughs>
คันเขาบ่ เนี่ยนี่
มันแต่ยางเลาะเบิดมือตัวนี้
ยาง เลาะเห็นก็เอาออกเลยเนี่ยนี่จ้ะ
ครับได้หน่วยแล้วหมู่นั้นต้องเอาออก
นี่ก็เหี่ยวอีกเหี่ยวหลาย รากเงาหลาย มันก็สิให้เหลือ 100% แล้วมันก็เป็นไปได้
โอ้ยมันเป็นไปบ่ได้หรอกครับ <laughs> มันส่วนน้อยดอกนั่นบ่
แต่ ว่ามื้อหนึงนี่ คิดจัก 8,000 นี่ถือว่านั่นเลย เสียไป 2,000 นี่ โอ้ หน้าฮ้อนนี่สิ20 มื้อเป๊ะเลย
อืม
เนี่ยเสียมันก็ปกติมันสิ ไปได้ไกลนี่มันบ่ถึง
อืม
เลี้ยงจากหามือน้อยซ้ำนี่เนาะคัด
<laughs> ว่าคัดจากหามือตินี่
จากหามือ
โอ้ย โอ้มันใหญ่เร็วอยู่นี่
อันนี้ถือว่าบ่งามเด้นี่
โอ้รอบก่อนงามกว่านี้คักเติบ
ครับ งามขึ้น เป็นเปี้ยไปเลย หน่วยกะ มันเป็นโรคหลายงวดบางฝน โรคก็คือโรคไอ้ <coughs> ล่า เชื้อรา แนวน้ำเต็มอยู่เนาะหงเต็ม
อืม เป็นไงพี่น้องเบิ่งจูใจบ่บัดที่นี่ มาเบิ่งผลงานแล้ว
อีกมือเก็บ จังมาทายอีก
เดี๋ยวมือเก็บเลยสิมา
ก่อนเก็บมือหนึงจะเอาใบออกเลย
อ๋อเอาใบออกเห็นต้นไม้สำหรับเลยสิ
ครับเหลือแต่หน่วย
โอ้ยเก็บภาพไปให้ผมเด้อมือเอาใบออกเดี๋ยวผมจะว่ามือเก็บ สำหรับคลิปนี้เอาสั้นๆเนาะพี่น้องเดี๋ยวถ้ามาเบิ่งมือเพิ่นเก็บอีกรอบหนึงกันแล้วกัน
เดี๋ยวไปเบิ่งรูปถ่ายภาพนี้ไว้
อ่ะก็ขอบคุณหลายๆกับคุณพี่วิชิต
ครับครับยินดีต้อนรับ